ครับผม
เห็นอยู่เกาหลีอยู่เมืองนอกอย่างเดียวเลยไม่ได้อยู่ไทยเลย
เพิ่งกลับมาเลยครับผมตอนนี้เกาหลีนู้นก็บ้านหลังที่สอง
ค่ะ คือจริงๆเราไปเนี่ยคือแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองเสริมหล่อเลย
<laughs> จากเมื่อ6เดือนที่แล้วครับผมไปแก้ตากับจมูกมานะครับแล้วก็ครบ6เดือนก็เข้าไปให้คุณหมอได้
ค่ะ
recheck หน้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่ DA ครับ
อะไรมันเป็นจุดเริ่มต้นที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องมาเสริมหล่อในวัยนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แก่ไงครับผม <laughs> ก็คือจริงๆแล้วถ้าเราอยากจะอยู่ในวงการบันเทิงเนาะก็ต้องดูแลตัวเองนะครับนอกจากดูแลเรื่องของร่างกายสุขภาพแล้วก็ต้องดูแลเรื่องของใบหน้าด้วยก็อยากให้คนดูนะครับเห็นแบบอะไรที่มันเจริญหูเจริญตาก็ทำได้ก็ทำอะไรอย่างเงี้ยครับผม
จริงๆทำเยอะไหมคะขออนุญาตถามหน่อย
จริงๆก็แก้ตากับจมูกครับจมูกนี่ก็คือมัน10ปีเนาะมันก็ถึงอายุที่จะต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตาที่มันมีปัญหาหย่อนคล้อยของเรื่องอายุมากอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็6เดือนนี้กลับไปก็ไปทำดูแลเรื่องของผิวอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะซึ่งผลลัพธ์ความพอใจของตัวเราดีกว่า
เล็กๆผมพอแล้วครับผมตอนนี้คือทุกอย่างโอเคแล้วตอนนี้ลุยงานเต็มที่แล้วครับผม
แต่หลายคนก็ทักว่าหล่อขึ้นด้วย
โอ้ยขอบคุณครับขอน้อมรับ
จริงๆ <laughs> คือเสริมหล่อเพื่อที่จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ที่จะเกิดขึ้นใน่เดือนกุมภาเลย
ใช ใช่17กุมภานี้นะครับวัยรุ่นยุค90แล้วก็วัยรุ่น Y2K นะครับห้ามพลาดนะครับไป dance กันครับผม
เรียกได้เลยว่าเหมือนเป็น ซ้อมไปถึงไหนแล้วคะ
ตอนนี้เริ่ม <laughs> เริ่มซ้อมเริ่มประกอบร่างกันแล้วนะครับแล้วก็แต่จริงเดี๋ยวที่น่าจะหนักขึ้นแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะเข้า Impact แล้วนะครับก็จริงๆมีศิลปินเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็เรามีโชว์พิเศษสำหรับศิลปินบางคนที่จะร้องกับเพลงของศิลปินท่านอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ซ้อมกันอยู่ครับตอนนี้
แต่จริงๆพอเราทำศัลยกรรมมาแล้วเพลงในบาซูมันต้อง dance หนักๆอย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นอะไรแล้วใช่ไหมคะ
คือไม่เป็นแล้วตอนนี้คือ6เดือนแล้วนะครับแต่รอบนี้ที่ไปนี่ก็คือแค่ดูแลเรื่องของผิวอะไรอย่างเงี้ยครับก็สบายครับเต็มที่พร้อมซ้อมครับผม
ค่ะ จริงๆวัยรุ่นยุค90เขาก็ยังรอในเรื่องของศิลปิน RS ในยุค90กันอยู่เราจะมีของขวัญอะไรกับแฟนๆที่เขาแบบซื้อบัตรมาดูเราอะไรอย่างงี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
จะมีใครถอดเสื้อโชว์บนเวทีเปล่านะไม่รู้นะฮะต้องไปดูนะฮะแต่ไม่ให้ผมนะครับผม
แล้วจะ
พี่อยากถอดมากค่ะเสื้อบนเวที
พี่อะถอดมาหลายเวทีหลายครั้งแล้วนะแต่พี่ก็เลยบอกเดี๋ยวให้รุ่นน้องๆบ้างดีกว่าหลุยไงกล้ามดีมากเลยต้องดูนะครับว่าหลุยเขาจะถอดหรือเปล่าครับผม
แล้วอย่างจะมีเพลงใหม่ออกมาร้องในบนคอนในครั้งนี้ไหมหรือว่ายังใช้เพลงในยุค90ของเราเหมือนเดิมอยู่
ก็ที่จริงแล้วการคอนเสิร์ตนี้ก็คือเป็นการ reunion เนาะแล้วก็การรื้อฟื้นเพลงเก่าๆก็อาจจะเป็นเพลงเก่าก่อนนะครับแต่ซิงเกิลใหม่นี่ก็ฝากติดตามอาจจะหลังจากคอนเสิร์ตแล้วอะไรอย่างเงี้ยคงมาลุยกันครับ
จริงๆรู้สึกไงบ้างหลายคนเขารอคอนเสิร์ตนี้เพราะมันเหมือนกับไปย้อนวันวานกันอีกครั้งหนึ่งกับเพลงที่เคย
ครับ
dance กันในเมื่อก่อนอะไรเงี้ย
โอ้ใช่แบบดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณน้องๆหลายๆคนนะครับที่ผ่านมาเพียง25 ปีแล้วสำหรับบาซูนะครับแล้วก็ศิลปินท่านอื่นเนี่ยอย่างพี่เต๋าเนี่ย30 ปีแล้วแต่ทุกคนก็ยังแบบน่ารักนะครับเวลาเราจัดคอนเสิร์ตเนี่ยก็โซเอาบัตรหมดบัตรหมดตลอดเลยเงี้ยขอบคุณทุกคนที่ยังรักแล้วก็ไม่ลืมพวกเรานะครับผม
อย่างบาซูเองความพร้อมในทีมยังไงบ้างคะ
ตอนนี้พวกเราพร้อมมากแล้วก็ส่งกำลังใจให้พี่โจอี้กันครับว่า
ค่ะ
อย่างคอนเสิร์ตที่แล้วเราให้พี่โจอี้นั่ง wheelchair นะครับแต่ว่าคอนเสิร์ตนี้เราจะแบบ
ค่ะ
up level ไปอีกต้องติดตามว่าพี่โจอี้จะทำอะไรครับในคอนเสิร์ตนี้
คือลุกขึ้นมาแดนได้ด้วย
จะต้องยิ่งกว่า wheelchair ฮะต้องติดตามว่ามันคืออะไรครับผม
ค่ะ ค่ะ
พี่โจอี้เขาเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้พี่สุขภาพพี่โจอี้ก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะครับแต่ว่าก็เป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าช่วงนี้ซ้อมหนักอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยกลัวแกจะเครียดก็ค่อยๆอาจจะค่อยๆป้อนให้แกไปทีละนิดทีละนิดอะไรเงี้ยครับผม
จริงๆเหมือนตอนนี้เวลาเขาซ้อมคือซ้อมแยกวงกันก่อนใช่ไหมฮะแต่ยังไม่ได้ซ้อมรวมกันเลยใช่ไหม
ตอนนี้ซ้อมแยก ใช่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะซ้อมรวมครับตอนนี้ซ้อมแยกของแต่ละ
ค่ะ
part แต่ละคนไปก่อนอะไรเงี้ยครับผม
จริงๆคอนเสิร์ตครั้งนี้มันจะแตกต่างจากคอนเสิร์ตที่ผ่านมายังไงเพราะหลายคนเขาก็รออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หลายคนคาดหวังด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ความแตกต่างคือศิลปินแก่ขึ้น
ค่ะ
<laughs> จริงๆแล้วก็ผมว่ามันมีความพิเศษของแต่ละคอนเสิร์ตอยู่แล้วนะครับแต่ว่าคอนเสิร์ตเนี้ยเรามีกิมมิค ที่พิเศษที่เราบอกไม่ได้เดี๋ยวต้องให้น้องๆไปติดตามดูกันครับแต่ว่าพิเศษกว่าคอนเสิร์ตที่ผ่านมาแน่นอนครับผม
ค่ะอยากให้พี่มั่นฝากคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้หน่อยแล้วกันนะคะ
ก็ฝากด้วยนะครับวัยรุ่นยุค 90 วัยรุ่น Y2K นะครับหรือใครที่แบบว่าโดนคุณพ่อคุณแม่เปิดให้ฟังแต่เด็กอย่างเงี้ยเรามาสนุกกันมาจอยกันนะครับหลังวาเลนไทน์พอดีเลยนะครับผมมากันเยอะๆนะครับใครที่ยังไม่มีบัตรผมว่าตอนนี้บัตรอาจจะลงอาจจะเหลืออยู่ลองติดต่อที่ไทยทิคเก็ตมาสเตอร์ดูนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ